Let's go.
ทรงอยู่บ้านในช่วงหน้าร้อนตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมาก วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึง เครื่องสำอางหรือก็เกี่ยวกับความงามนะคะ แต่ว่าพอดีมีน้องคนนึงเนี่ย เขาขอมาว่าอยากจะดูวิธีการทำแว่นที่บุ้งใส่อยู่นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วว่า บุ้งจะใส่แว่นแบบที่มันไม่มีเลนส์นะคะ ที่แบบออกแนวเนิร์ดๆหน่อย ที่ เคย ลงบล็อกไว้ว่า เราทำเองนะ บุ้งซื้อมา จากที่ไหนไม่รู้ ร้อยเดียวเองนะคะ แต่พอกลับมาบ้านเราก็คิดว่าอยากได้อีกอัน แต่ว่า ลองมาค้นในโต๊ะเราดูอ่ะ มันมีเศษ เลน กรอบแว่นที่มันเหลือๆนะคะ เราก็เลย จัดการค้นหาเศษผ้าอะไรเงี้ยมาทำเอง ก็เลยทำออกมาได้อันหนึ่ง เคยโชว์ให้ดูแล้วแหละในบล็อกนะคะ เป็นอันนี้ เห็นไหม ความจริงมันจะมีดอกกุหลาบตรงนี้2อัน แต่ว่าเราทำ หลุดไปแล้ว เนื่องจากกาวมันไม่ติดทน อันนี้เป็นอันที่ทำเองนะคะ กรอบจากกรอบแว่นเหลือๆ และทีนี้จะมาสอนกันว่าทำยังไง ความจริงมันไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าบุ้งเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบประณีตละเอียดเรียบร้อยอะไรขนาดนั้น ก็เลย ทำหาอะไรทำที่มันแบบง่ายๆ ไม่ ต้องการที่จะแบบเนี้ยบแบบอันนี้คือเขาทำออกมาค่อนข้างเนี้ยบ แต่บุ้งก็ไม่ได้ทำแบบเนี้ยบอะไรของเขาพอใส่ได้ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยแล้วกันนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นกรอบแว่นเหลือๆ ไม่เราก็ไปซื้อตามตลาดนัดที่เขาขายมา ที่เขาขายนะคะ 50 บาท แล้วก็ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เศษผ้านะคะ อันนี้บุ้งเอาหามาจากในบ้านเนี่ยแหละค่ะ เป็นเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้ว เศษผ้าควรจะเลือก ผ้าที่มันเป็นลายนะ ไม่ควรที่จะเอาผ้าเป็นแบบพื้นๆสีเดียว ไม่ควร อย่างเช่นสีแดงก็แดงไปเลย สีดำก็ดำไปเลย บุ้งว่าอันนั้นมันไม่ค่อยสวย มันไม่ค่อยดูมีสีสันเท่าไหร่ ควรจะเลือกผ้าที่มันเป็นแบบมีลายไม่เยอะมาก ลองเลือกหาดู เดี๋ยวจะตัดผ้าให้ดูก่อนว่าทำยังไง ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มีความถนัดเรื่องนี้เลยว่าจะตัดแบบเละๆอย่างเงี้ยแหละ ตามสไตล์ของเรานะคะ ตัดมา เอาใครจะให้ ตัด ให้มันยาวกว่านี้ก็ได้แต่พอดีผ้าบุ้งมันหมดนะคะวิธีการทำก็คือพับ ครึ่งแบบนี้ นะคะเห็นไหม พับครึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ กาวปืนหรือ กาว ตราช้างก็ได้นะคะเอามาติดตรงนี้ให้มันติด แน่นเข้าหากันแต่บุ้งแนะนำเป็นกาวปืนดีกว่าเพราะว่ากาวตาช้างเนี่ย เวลาใช้เนี่ยมันจะติดมือแล้วมันจะล้างไม่ออกนะคะ ครั้งนี้บุ้งจะไม่ติดให้ดูเลยแล้วกันนะคะเพราะว่ากาวปืนไม่ได้อยู่ ก็จะทำให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนเนาะอันนี้เป็น เนาะ พอเราติดกาวปืนตรงมุม ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จัดการทำรีดให้มันแบบ ใช้นิ้วเนี่ยค่ะรีดให้มันเขาเรียกว่า จะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้เริ่มตรงนี้ก่อนก็ได้หรือว่าตรงเลน ก่อนก็ได้นะคะได้หมดแล้วแต่ความถนัด เนาะ บุ้งจะเริ่มตรงทำตรงนี้ให้ดูก่อนเริ่มที่การ พันตรงนี้ไว้นี่ เอา ผ้าที่เรา ติดมุมไว้เนี่ยค่ะพันรอบตรงนี้ก่อน เห็นไหมคะ พัน พับเข้ามาในช่วงของ กรอบมันก่อน เสร็จแล้วใช้ปืนกาวเนี่ยติดให้มันติดเข้าด้วยกัน กับกรอบแว่นนะคะหรือเราติดแล้วเสร็จเนี่ย เราก็จับตรงนี้ให้แน่น นะคะแล้ว เอาผ้า จับ ตรงนี้เอาไว้ เราพัน ขอบตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราเหลือบ เส้น ของผ้าเนี้ยเอาไว้นิดหน่อย จะได้ปิดไอ้ช่วงที่มันเป็นรอยน่าเกลียดน่าเกลียดตรงนี้ พัน ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วแต่ความถนัดของเราว่าเราจะทำให้หมดกรอบนี้หรือว่าเราจะไล่ไปเรื่อยๆ ส่วนตรงกลางเนี้ยเว้นไว้เราเว้นไว้ก่อนนะคะ เราจะมา ติด ตอนสุดท้าย เนี่ยค่ะ ไม่ยากง่ายๆ ทำตามที่เราถนัด เพราะว่าบุ้งก็ทำมาจากความถนัดของตัวเองไม่ได้คิดตามแบบ ของใครนะคะ เอาที่ตัวเองถนัดง่ายสุดนี่ค่ะ ระหว่างกันแต่ต้องดึงให้ตึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยติด พยายามให้ตรงนี้มันอยู่ เอ้ย ลืมบอกก่อนที่จะติดเนี่ย ให้ช่วงนี้มันจะไม่เป็นรอยน่าเกลียดน่าเกลียดใช่ไหมคะ เราก็พับเขาก่อน พับเขานิดนึง พับเสร็จแล้วเราค่อยม้วนติดใช้กาวติดนะคะ เท่านี้มันก็ดูเนียนแล้ว ไม่ยากเลยเนาะ ง่ายๆ ทำง่ายมากนะคะ มันทำตามความถนัดของเรา แล้วมันจะดูง่ายง่ายเอง นี่เสร็จแล้วนะคะ ทำให้ดูคร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามีโบกระดุมหรือ อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย หามาติดช่วง ตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม แต่อย่าให้มันใหญ่เกินนะคะ เพื่อเดี๋ยวมันจะไปปิดบังทัศนวิสัยของเราในการมองเนาะ เสร็จแล้วง่ายๆนะ ก็ยังไงก็ลอง ไปทำเล่นดูกันที่บ้านนะคะ จะได้ไม่เสียสตางค์ไปซื้อนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Shawty with you.